สวัสดีค่ะทุกคน ฉันอยากเล่า Channel จ้า วันนี้นะคะยังอยู่ในช่วงเทศกาลเจอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีวัตถุดิบหลักสองอย่างคือกะหล่ำปีกับเห็ดหอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะคะในส่วนของเมนูเจอีกสองเมนูนะคะ ซึ่งใช้วัตถุดิบหลักของเรานั่นเอง จะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยจ้าฉันอยากเล่าพาเข้าครัว เมนูของเราวันนี้นะคะ คือต้มกะหล่ำปีเห็ดหอมเจค่ะ วิธีทำง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่คนอค่ะ คนอที่เป็นสูตรเจนะคะ สองก้อนจ้ะ แล้วแต่นะ อันนี้ถ้าน้ำน้อยก็ก้อนเดียวก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ เราเพิ่มความเค็มด้วยเกลือนะคะ โอเค แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดจ้ะ พอน้ำเดือดนะทุกคน เราก็ใส่กะหล่ำปีดิบจ้ะ กะหล่ำปีเราหั่นสี่เลยนะคะ ใส่ลงไปตุ๋นก่อนเลย ต้มไว้ก่อน เพราะเราต้องการกะหล่ำปีแบบว่าเปื่อยๆ พอเดือดนะคะ ก็ใส่เห็ดหอม เห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย มันเป็นเห็ดหอมแห้ง แต่เราแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ฟองเต้าหู้จ้ะ ฟองเต้าหู้ที่เราแช่น้ำไว้แล้วเหมือนกันใส่ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วขาวเพื่อเพิ่มรสชาติและสีสัน ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว ให้สีสันเขาออกเข้มนิดนึง โอเค แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค พอเดือดเยอะแล้วนะคะ เราก็ใส่เต้าหู้เพิ่มจ้ะ เต้าหู้ถั่วเหลือง เพิ่มโปรตีนอีกหน่อยนะคะ โอเค เป็นอันเสร็จ คือเราใส่แค่นี้เลยค่ะ อันนี้คือเป็นอันเสร็จนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ทุกอย่างที่เปื่อยกว่านี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรอดูตอนเสิร์ฟเลยจ้า อีกหนึ่งเมนูค่ะทุกคน เมนูนี้คือ กะหล่ำปีผัดเห็ดหอมเจค่ะ ก็ไม่ยากเหมือนกัน วัตถุดิบเราก็ตามที่แจ้งไปนะคะ คือหัวปีกับ เอ้ยไม่ใช่หัวปีสิ <laughs> กะหล่ำปีนะคะ กับเห็ดหอม ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ เราก็เอากะหล่ำปีที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ เสียงมันจะดังมาก เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ในกะหล่ำปีนะคะ ผัดให้สลดนิดนึงนะคะ ไฟแรงหน่อยก็ดีนะ ให้เขาสลดนิดนึง แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ เทลงที่ ขอบกระทะ จะอารมณ์ประมาณ คะน้า เอ้ย คะน้า กะหล่ำปีผัดน้ำปลาอะไรประมาณเนี้ย ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่เห็ดหอมที่เราแช่น้ำแล้วนะคะ ผัดผัดผัด แค่นี้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ง่ายไหมทุกคน วัตถุดิบ หลักของเราสองตัวคือกะหล่ำปีกับเห็ดหอม ทำได้สองเมนูนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนจัดจานกันเลยนะ เป็นยังไงบ้างคะสองเมนูที่เราแนะนำไปไม่ยากใช่ไหมคะก็ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยค่ะแล้วคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรกันอย่าลืมติดตามเรานะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบาย